Army Delivery ไม่ใช่เฉพาะแค่ทหารชายนะคะที่ขี่รถจักรยานยนต์นำอาหารเข้าของเครื่องใช้ไปให้ประชาชนทหารสารวัตรหญิงจากมณฑลฐานบกที่ ยี่สิบเอ็ด ก็ร่วมปฏิบัติการนี้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ พันโทการอุบลบานผู้บังคับกองพันฐานสารวัตรที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ายสุรนารีอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาปล่อยขบวนรถจักรยานยนต์โครงการ Army Delivery กองพันฐานสารวัตรที่ ยี่สิบเอ็ดโดยสารวัตรทหารหญิง แปด นายนะคะขี่รถจักรยานยนต์นำอาหารน้ำดื่มนมกล่องออกไปมอบให้กับประชาชนที่ขาดแคลนไม่สามารถประกอบอาชีพได้จากการระบาดของโควิด สิบเก้า ในพื้นที่ตำบลหัวทะเลอำเภอเมืองนครราชสีมารวม อาหารปรุงนำด้วยนะคะกะเพราหมูสับไข่ดาวหมูผัดพริกหยวกไข่ดาวและก็นมกล่องมอบให้กับผู้มีรายได้น้อยที่อาศัยอยู่ที่เพิงพักชั่วคราวด้านข้างบ่อบำบัดน้ำเสียเทศบาลตำบลหัวทะเลชาวบ้านที่อาศัยชุมชนถนนเพชรมาตุคาแล้วก็ผู้ป่วยติดเตียงที่ไม่สามารถเดินทางออกไปรับอาหารหรือน้ำดื่มได้เป็นการลดภาระค่าครองชีพและให้กำลังใจแก่พี่น้องประชาชนฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกัน